ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
การเต้นก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งแต่บางคนเต้นๆไปเอ๊ะมือคือแบบบางทีเพื่อความสนุกสนานอย่างหนึ่งด้วยแล้วก็อยากจะลดความอ้วนด้วย
ค่ะ
ครับ
เออ
แต่บางทีลดความอ้วนลดยังไงก็ลดไม่ลง
ใช
โอ้แล้วอ้วนมากหน้าท้องยื่นมีคนสบประมาทอีก
่อ่ะ งั้นวันนี้เรามาเลยนะคะ 60 days Challenge by CP เมจิ นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการลดน้ำหนักเกี่ยวกับคนอ้วนที่โดนสบประมาทมากๆเลยซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็นซีซั่นสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ครับผม
นะคะที่เราจะพูดถึงโครงการนี้นะคะซึ่งแจ็คเองก็เคยอ้วนฉุมาก่อน
ฮะ โดนคนล้อ
เคยโดนล้อสบประมาทไงบ้าง
ไอตัวเหม็น
อุ้ย
ไอปากเหม็น
อุ้ย
ไอกลิ่นตัวแรงอะไรเงี้ยหนูก็ก็จริงก็จริง
แจ็คเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับความอ้วนมันเกี่ยวกับความสกปรก
<laughs> ไม่ได้โกรธมันนะ
โอ้มันสกปรกคนอ้วนที่เขา
แสดงว่าแจ็คสกปรกอะ
สะอาดสะอ้านก็มี
คือบางทีเนี่ยอ้วนเนี่ยมันมี หลากหลายอะพี่สมมติพออ้วนปุ๊บเหงื่อมันก็จะออกง่าย
มีอ้วนสะอาดกับอ้วนสกปรกแจ็คอ้วนสกปรก
แล้วก็อย่างผมก็โดนล้อหนักสุดคือแบบไอเสื้อผ้าไม่มีใส่อะไรเงี้ยอันนี้แรงมากเพราะว่าไซส์เสื้อผ้าหาไม่มีแล้วไงครับ
ทำไมอ่ะ
เออ
โดนด่าเยอะพอสมควรใช่ครับผม
อ๋ออ้วนมากเงี้ยเหรอ แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วเคยมีหนักสุดคือแบบเรียกวินมอไซค์วินมอไซค์ก็ไม่ยอมจอดรับเพราะว่ากลัวยางแตก
กลัวยางแตก
เออชอบตรงไหนรู้ไหมชอบตรงเรียกมอไซค์ว่าวินโมไซค์วินโมไซค์
นะ
<laughs> เรียกวินมอไซค์นะ
วินโมไซค์
<laughs> ไม่ยอมรับ
นี่ก็เป็น
เป็นปมเป็นปม
ตัวอย่างที่แจ็คบอกนะคะว่าเหตุการณ์ที่แจ็คเคยเจอตอนที่น้ำหนักเยอะๆเนี่ยคืออะไรบ้างแต่วันนี้เรามีคลิปค่ะมีคลิปเกี่ยวกับคนอ้วนที่เจอสบประมาทเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีวิธีการจัดการยังไงไปดูกันเลยค่ะ
เคยเจอครับ
พี่ ไปปากซอยหน่อยดิ
ครับ อ๋อได้พี่ขึ้นมาเลย
เฮ้ยพีมรถเป็นไรวะสตาร์ทไม่ติดเนี่ย
ผมว่าสงสัยเป็นเพราะคนอ้วนเนี่ยมานั่งอยู่หลังรถผมเนี่ยรถถึงสตาร์ทไม่ติดเนี่ย
นั่นไง คนสมัยเนี้ยเขาออกกำลังกายแล้วนะในออฟฟิศก็ออกกำลังกายได้แล้ว
จริงพี่เนี่ยขนาดผมยังออกกำลังกายเลย
ผมก็ออกกำลังกายเนี่ย
เออ
แหม
โอ้ยคุณแอรี่แชทนะคะใช่ไหม
คนเล่นนี่คุ้นๆเลยฮะ ใช่ครับผมโดนคุณวู้ดดี้ด่าบ่อยมากคนนี้ครับผม
ทำไมอ่ะอ้วน
เมื่อไหร่จะผอมเมื่อไหร่จะผอม
เอาหน่ามันต้องใช้เวลามันไม่ใช่ว่าเป็นโรคที่จะผอมมันหัวภาพได้มันต้องใช้เวลาในการลดหน่อย
แต่ผมเชื่อว่าซีซั่นหน้าเนี่ยคุณแอลลี่แชทต้องผอมอย่างแน่นอนเพราะซีซั่นนี้จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ 60 day Challenge นะครับผม
ครับ
ต้องมาติดตามกันละกันนะคะ
ก็ ใช่ซีซั่นหน้านะครับผม
ใช่เชื่อว่าคุณผู้ชมทั่วประเทศแหละก็ให้กำลังใจคุณแอรี่แชทนะคะ
ตอนนี้ลงสักขีดหนึ่งหรือยัง
ลงแล้วลงแล้ว
อุ๊ยเขาลงมา 10 กิโล
ลงบ้างลงมา 10 กิโ
เอาเหรอ
10 กิโลแล้วหลังจากที่จบโครงการ
ล
60 day Challenge ตอนซีซั่นแรกเลยนะ แล้วพอจบปุ๊บวันแรก ก็กินด้วยความหิวโหย
ขึ้นมา5 โลไงครับคุณอ้น
เหรอคะ
ขึ้นมา 5 โล
ภายในวันเดียว
พยายามมีแฟนเป็นเทรนเนอร์ไง พยายามมีแฟนเป็นเทรนเนอร์
นี่ที่ดูผอมคือใส่สเตย์ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่นี่ผอมลงมาอีกแล้วผอมลงมาอีกแล้ว
โอ้สวยสวยสวย
อ๋ออีกแล้ว
เดี๋ยวเราคอยดูกันก็จะลดไปพร้อมๆแจ็ค
ก็ให้กำลังใจกันคุณแอร์ก็สู้ๆแล้วกันนะครับผม
เพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะ
ค่ะ
ตื่นมาคุย
ตื่นมาคุย